ถ้าคุณกำลังตามหาร้านเติมเพชรเกนชินแบบถูกๆนะครับผมผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยนะฮะถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมเติมถูกและไวนะครับผมปลอดภัยแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะฮะเพราะว่าณตอนนี้เราขายแค่สปอนไม่ได้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนพวงกุญแจช่องด้วย <laughs> สำหรับพวงกุญแจรูปปิงดอกนะครับผมสามารถไปอุดหนุนได้อันละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเป็นพวงกุญแจอะคริลิกนี่ผมเอ่อเรียกว่าแข็งเลยผมดีดให้ฟังแล้วกัน อ่าเรียกได้ว่า <laughs> เป็นพวงกุญแจอะคริลิกนี่ครับผมสามารถไปอุดหนุนก็ได้นะสวยด้วยนี่ผมเป็นดีไซน์เก่านะครับผมเป็นโปรไฟล์ช่องเมื่อประมาณสี่สาห้าปีที่แล้วจริงก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกแค่จะพูดให้มันคล้องจองเฉยๆนะฮะก็เอาเป็นว่าอย่าลืมไปอุดหนุนกันแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับ เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม GenshinImpact นะฮะอาทิตย์ที่แล้วพอดีเอ่อเรียกว่าติดเอ่อติดร้อนในที่คอ <laughs> นะครับ แล้วก็แวะไปทำไกด์ผู้เล่นใหม่มานิดนึงนะฮะก็เลยยังไม่ได้ลงจัดอันดับไอตัวละครธาตุหินต่อก็เลยต้องยกยอดมาสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็เราเหลืออีกสองธาตุนะครับผมก็คือธาตุหินในคลิปนี้กับธาตุลมนะครับผมซึ่งธาตุลมนี่ผมอาจจะไปจัดตอน สองจุดแปด นะฮะตอนที่เฮโซนั้นเข้ามาแล้วนะครับเผื่อเผื่อได้ตัวละครใหม่มายัดในคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ตัวธาตุหินนะฮะก็เป็นธาตุที่เรียกว่าเล่นง่ายดีไม่ต้องผสมธาตุเยอะมากมายนะครับผมอัดแค่ damage หินรัวๆเข้าไปเดี๋ยวมอนก็หน้าระเบิดหน้าแหกกันหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะ มีอะไรกันบ้างนะครับผมน่าจะพอเดากันได้แล้วละมั้ง อันดับที่ห้านะครับผมให้เป็นหนิงกวงนะครับผมคือถ้าถ้าผมจะเอาหนิงกวงเลเวลสี่สิบเนี่ยมาใส่ในคลิปนี้จะโกรธไหม ถามไปงั้นเลยอัดมาเรียบร้อยนะฮะคิดดูขนาด skin ผมยังลืมใส่อันนี้ลืมแบบลืมจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจไม่ใส่เออคือเราเพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าเอ๊ะ มี skin ให้ใส่ดีหว่า <laughs> คิดดูไม่ได้เล่นเลยอะเวลสี่สิบเนี่ยผมแต่ผมยัดของดีที่สุดเท่าที่มีเนี่ยผมก็ได้ประมาณนี้สำหรับสองหินสอง Noblesse นะฮะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเออผมว่าผมนึกว่ามันจะแย่กว่านี้นะแต่ก็กำลังดีนะครับผมถ้าอัพเลเวลเพิ่มพลังโจมตีน่าจะสูงกว่านี้เยอะเลย นิงกวงนะครับผมเป็นเอ่อ ดี พี เอส on field แต่ว่าจะเป็นออกแนวเป็น Quick Swap ซะมากกว่าเป็นแบบสาย burst นะฮะก็คือกด E กด Q นะครับผมมียืนตีบ้างยืนตีสลับชาร์จตีบ้างแต่จริงๆในตำแหน่งของนิงกวงจะเป็น ตัว Quick Swap สำหรับเป็น ดี พี เอส สาย burst อะที่ต้องกด ulti ในการ burst นะครับผมแล้วก็จะเป็น Single Target ซะส่วนใหญ่เพราะว่าหินเนี่ยมันตีมอนหมู่ได้ไม่ค่อยดีคือมันตีได้นะแต่ว่ามันจะเป็นออกแนว สุ่มไปโดนมากกว่ามั่วไปโดนมากกว่าส่วนใหญ่ถ้าโฟกัสไปที่ single target เนี่ยเป้าเดียวเนี่ยหนิงกวงจะค่อนข้างแรงนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นธาตุหินที่ถูกลอยแพนิดนึงเพราะว่าตอนที่เซตใหม่อย่างเซตฮัสเข้ามากับตัวของโกโร่เข้ามาเนี่ย เป็นการ buff defense ซะส่วนใหญ่แต่ว่าหนิงกวงเป็นธาตุหินที่ใช้ในส่วนของพลังโจมตีไม่ได้ใช้ค่าป้องกันอย่างตัวอื่นเขาไม่ได้เปลี่ยนป้องกันไปเป็นพลังโจมตีไงนึกออกใช่ไหมอ่าก็เลย ในส่วนของหนิงกวงเนี่ยก็เลยเรียกว่า ไม่ได้ buff อะไรเพิ่มเติมแค่แบบว่าถ้าใส่โกโล่แล้วครบในทีมครบสามหินเนี่ยก็จะได้โบนัสหินเพิ่ม แต่ในส่วนของเซตฮัสเนี่ยก็ไม่ได้ใส่กับเหมือนกับตัว ดี พี เอส ธาตุหินตัวอื่นเขานะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดูเป็นตัวที่มี damage เดี่ยวค่อนข้างโอเคแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม gameplay มันค่อนข้างเล่นสนุกพอสมควรแล้วก็เรียกว่าโป๊ะปะโป๊ะปะมากอ่าไม่นับเรื่องการ กดตีกับชาร์จตีนะเพราะว่าผมมองว่ามันค่อนข้างอืดไปนิดนึงแต่ว่าถ้านับเรื่องการกด skill เนี่ยแล้ว combo ดีๆเนี่ย damage หินมันจะรัวกว่าตัวอื่นเยอะมากคือเน้นรัวนะแล้วต่อฮิตก็แรงพอสมควรแต่ว่าพอช่วงที่ไม่มี ultimate เนี่ยอ่าช่วงที่กำลังเก็บ ultimate ultimate cooldown หรือ กด skill ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะ damage มันจะตกกว่าตัวอื่นในระหว่างที่โนเอลกับอิโตะที่เป็น ดี พี เอส เหมือนกันเขาสามารถหวดได้ระหว่างที่ ulti ของพวกเขายังอยู่เนี่ยหนิงกวงต้องรอ ulti ออกมา burst เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไปแต่ช่วงที่มี ulti ของหนิงกวงอ่ะผมจะบอกว่ามันแรงมาก มัน burst ได้เร็วมาก ถ้าเทียบกันฆ่าบอสเงี้ยแล้วหนิงกวงกด burst ulti เปิดไปก่อนน่ะเลือดบอสลงเร็วกว่าตัวอื่นๆแน่นอนที่ต้องมากด ulti แล้วมานั่งหวดยิงอิโตะเนี่ยหวดตาม stack เงี้ยหรือโนเอลหวดไปเรื่อยๆเงี้ยหนิงกวงกด E กด ulti ปุ๊บ burst ตุ้มเลือดมอนแบบเลือดบอสหายไปครึ่งหลอดเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นแต่พอถึงช่วงที่ไม่มี ulti หนิงกวงก็จะแบบอืดกว่าตัวอื่นเรียกว่าเป็นสาย burst อย่างแท้จริงสำหรับปัจจุบันเนี่ยถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยมันก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในการเคลียร์เร็วขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าหนิงกวงก็อย่างที่บอกเป็นตัว burst ช่วงที่มี ulti ได้แรงมากแต่พอไม่มี ulti เนี่ยมันเสียเวลาที่จะเอาออกมายืนตีพอสมควรเพราะว่า damage มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแถมหนิงกวงก็เป็นตัวที่ เรียกว่าลีลาเยอะนะครับผมหมุนตรงหมุนตัวปล่อยหินเนี่ย ใน ไม่อยากพูดว่า meta ปัจจุบันแต่ว่าต้องบอกว่าในคอนเทนต์ end game ปัจจุบันอย่างเช่น Abyss หรือ อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยชอบเน้นการทำเวลาเร็วๆซะส่วนใหญ่เพื่อให้ผ่านอ่าซึ่งหนิงกวงอาจจะทำในจุดนั้นได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าต้อง burst ulti เป็นช่วงเป็นช่วงไปสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมช่วงต้นเกมช่วงกลางเกมหรือช่วง late game เนี้ยถ้าไม่ได้ใช้ในคอนเทนต์หนักๆเนี่ยหนิงกวงก็ใช้ได้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมไม่ได้แย่ อันดับที่สี่นะฮะ อันดับที่สี่เป็นของอัลเบโดนะครับผมอัลเบโดตัวละครห้าดาวสาย ดี พี เอส ที่เป็น off field ไม่กี่ตัว <laughs> ในห้าดาวนะครับผม ดี พี เอส off field แบบจริงๆนะครับผมก็คือวาง skill แล้วก็โยนอะไรสักอย่างไปออกจากสนามไปเลยหลังจากนั้นก็นั่นแหละเดี๋ยว คนอื่นเขาทำ damage เองแล้วมันก็จะมี skill อัลเบโดในการเปรี้ยเป็นดอกไม้นะครับผมมาช่วยเป็นธาตุหินตลอดตลอด อัลเบโดถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่า ก่อนหน้าจะเป็นตัวที่ทำของง่าย แต่พอมีเซตใหม่เข้ามาก็ยากขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าต้องใส่ สี่ ชิ้น การเล่นอัลเบโดนั้นง่ายมากๆนะครับผมอัลเบโดนี่ไม่มีอะไรเลย นอกจากการวาง skill กด skill แล้วออกแค่นั้นนะครับผม ไม่มีหน้าที่ในการ on field ไม่ต้องยืนตีไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เรียกว่าเป็น damage นอกสนามกับ support นิดหน่อยแล้วกัน การทำ damage นอกสนามจาก skill ธาตุนั้นมีการ เรียกว่าเปรี้ยตลอดเวลาที่มอนอยู่ในวงดอกของอัลเบโดนะฮะ จะสามารถเปรี้ยได้ทุกๆ สอง วินาที แล้วก็ cooldown ของ skill ธาตุเนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าเร็วมาก cooldown แบบเร็วจัดไม่มีอะไรเร็วกว่านี้ในโลกใบนี้มาอีกแล้วนะครับผม cooldown ของ skill อัลเบโดนะครับผมไม่ถึง ห้า วินาทีนะฮะวางปุ๊บอยากจะย้ายที่ก็เอาอัลเบโดออกมาแล้วก็วางใหม่จบนะฮะในส่วนของ ultimate เนี่ยจะเป็นการโยนหินไปนะครับผมแล้วก็ไป combo กับวงดอกไม้ของ skill ธาตุนะครับผมก็คือพอหลังจากโยนปุ๊บมันจะระเบิดปอแปะปอแปะในวงดอกไม้นะฮะก็ damage ไม่ได้แรงมากแต่ว่าเอาไว้เสริมแล้วกัน ข้อดีมันคือการ buff ชำนาญธาตุนะฮะสำหรับทีมที่ต้องใช้ชำนาญธาตุอย่างเช่น นิยมกันก็ทีมฮูเถาใช่ไหมอ่าเอาไปโยน ulti ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม buff ชำนาญธาตุฟรีๆแบบโยนโยน ulti ได้ชำนาญธาตุให้เพื่อนทั้งทีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมฟรีๆ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี damage จากนอกสนามที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากถ้าใครไม่ได้ใช้เล่นทีมแบบว่าพวกทีมหินล้วนหรือทีมฮูเถาหรือทีมไฟระเหยสองหินอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นเซียวสองหินใช่ไหมสอง จี โอ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อัลเบโดกันนะฮะแต่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างนิยมในหลายๆทีมนะครับผมหรือว่าหยิบเลือกไปเล่นได้นะฮะแล้วก็เอาไปแจกบงแจก buff แล้วก็เป็น damage เสริมพอได้ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่เป็น มันถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมก็ ไม่ใหญ่มากแต่ก็เป็นข้อเสียที่ควรจะรู้เอาไว้นะครับผมตรงที่ว่าอัลเบโดนั้นจะไม่สามารถทำการเปรี้ยจาก skill ธาตุได้ damage ของ skill ธาตุจะไม่ออกถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำ damage ใส่มอนได้ อย่างเช่นตีติดโล่อย่างเช่นตีติดเกราะอะไรก็ตามที่เราใช้ตัวละครตีไปแล้วแล้วมันไม่ขึ้นเลข damage ไม่ว่าจะเป็น damage ธาตุหรือเป็น damage กายภาพถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นเลขว่าเราทำ damage โดนมอนอ่าเราตีแล้วเลือดมอนไม่ลดดอกไม้อัลเบโดจะไม่เปรี้ยเสริมมาให้นะฮะจะเปรี้ยให้เฉพาะตอนที่เราสามารถทำ damage กับมอนได้เท่านั้นนั่นเอง ก็มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าควรจะรู้ไว้สำหรับคนที่อยากจะเล่นอัลเบโดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับอัลเบโดนะครับผมก็คือการทำของณปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณจะไม่มีดาบ คินดาบาสปินเดิลให้ใช้แล้ว <laughs> เพราะว่าดาบประจำตัวอัลเบโดที่ดีที่สุดสำหรับอัลเบโดแม่งดันเป็นดาบอีเวนต์ครับแล้วดันเป็นดาบแจกก็ทำให้ตัวของอัลเบโดที่คนที่มาเล่นทีหลังเนี่ยแล้วมาเล่นเอาดาบไม่ทันเลยเนี่ย ก็ damage อัลเบโดมันก็จะ drop ไปจากคนที่เขามี ซินนาบาสปินเดิลนะฮะ ซึ่งไอ้ดาบเนี่ยมันบวก defense เยอะมาก แล้ว skill อาวุธมันก็บวกความแรงเกี่ยวกับ skill ธาตุเข้าไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ใส่ดาบเนี่ยผมบอกตรงว่า damage ของอัลเบโดเนี่ย มันก็จะสู้คนที่ใส่ดาบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่า stat เท่ากันมันก็ยังสู้ดาบนี้ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่าไอ้นี่ขัด ห้า แล้ว skill อาวุธคือแบบโหดจัดๆโคตร for อัลเบโดเลย แต่ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะผมอาจจะต้องไปใช้ Harbinger of Dawn กันก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียแล้วกัน แต่นอกนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะผมมีลิฟต์ให้ด้วย อันดับที่สามนะฮะ อันดับที่ สาม ให้โนเอล ผมให้ของโนเอลเนี่ยแหละ โนเอลถือเป็นเอ่อ ดี พี เอส สี่ดาวนะครับผมที่ครอบคลุมเยอะมาก มีทั้งโล่ มีทั้ง heal มี damage โล่เปิดก็เร็ว ulti ใช้งานง่าย style play เล่นง่าย <laughs> พูดมามีข้อดีเยอะมากนะครับผม แต่ก่อนหน้านี้โนเอลจะไม่ได้ดีขนาดนี้ จนกระทั่งนะครับผมอาวุธที่ชื่อว่า Red Horn เข้ามา พร้อมกับเซตฮัสที่เป็นการบวกป้องกัน และเซตสี่ที่เข้ามาแบบว่าโหดจัดๆเลย อ่า จริงๆมันเป็นเซตสำหรับอิโตะเนาะ แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บโนเอลมัน style play คล้ายอิโตะก็คือเปลี่ยนพลังป้องกันไปเป็นพลังโจมตี โนเอลก็เลยได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆนะครับผม ทั้งโบนัสธาตุหิน ทั้งโบนัสป้องกันจากเซตอะไรก็ตามที่มันเพิ่มมา จากเซตนี้โนเอลได้แบบเต็มๆนะครับผมพร้อมกับดาบเรดฮอนที่เรียกว่าเป็นดาบของโนเอล <laughs> นี่ครับผมไม่ใช่ดาบอิโตะหรอกทำให้โนเอลขึ้นมาเป็น ดี พี เอส ที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบเล่นตรงที่ว่ามันสบายดี เรียกได้ว่าเขาเรียกว่า one man army ได้เลยนะฮะ คือจริงๆมันก็เล่น one man army ไม่ได้หรอก แค่จะบอกว่า skill มันครอบคลุมเฉยๆเนาะ เพราะว่า one man army มันคือโนเอลมันผลิตลูกแก้วธาตุตัวเองไม่ได้นะครับ <laughs> มันจะเล่น one man army ก็ไม่ได้แหละจะได้ตรงที่ว่าลูกแก้วธาตุไม่มีเนี่ยแหละ ถ้าน้องมันมีลูกแก้วธาตุให้ตัวเองนี่ผมจะบอกว่าโนเอลเป็นตัวที่ครอบคลุมแบบโคตรๆเลยนะฮะ การใส่ของเนี่ยจะเน้นไปที่พลังป้องกัน stat เติบโตอะไรต่างๆเนี่ยป้องกันดี Attack พลังโจมตีนั้นไม่มีผลเลยนะผมเน้นไปที่ป้องกันอย่างเดียว เพราะสุดท้ายเวลากด ulti น้องแกจะเปลี่ยนป้องกันไปเป็นพลังโจมตีเพื่อโจมตีมอนนะฮะ แล้วก็พลังป้องกันนั้นมีผลต่อความแข็งของโล่และการ heal ของตัวโนเอลด้วย เพราะฉะนั้นโนเอลป้องกันทำให้ได้ผลของเซตฮัสแล้วก็ก็ผลของเรดฮอนแล้วก็ผลของ buff จากโกโร่แบบเต็มที่เลยทำให้ตัวของโนเอลนั้นมี damage เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะพอสมควรจากเซตใหม่ แล้วก็ตัวละครสาย buff ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อาวุธนะฮะ ทำดีๆหน่อยเนี่ยเรียกได้ว่า damage เนี่ยอาจจะ burst ไม่ทันออย่างเช่นหนิงกวงตอนกด ulti หรืออาจจะ burst ไม่ทันอิโตะตอนมี stack แล้วชาร์จตีใช่ไหมแต่ว่าโนเอลเนี่ยจะเน้นไปทางความต่อเนื่องในการทำ damage มากกว่า คือกด ulti เสร็จปุ๊บ หวดได้เรื่อยๆนะครับผม แนะนำว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็ปลด ซี หก ซะหน่อยแล้วกันจะได้หวดได้ต่อเนื่องเข้าไปอีกนะฮะ การเล่นโนเอลมันจะง่ายมากๆ กด ulti แล้วเนี่ย ulti ของคุณมันจะอยู่แบบว่าอยู่ไปเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะสลับตัวออกก็ตาม อ่า สลับตัวไปกด buff สลับตัวไปเปิดโล่ สลับตัวไป heal สลับตัวไปทำอะไรก็ตาม แล้วคุณกลับมาที่โนเอล คุณสามารถเอา ulti โนเอลมาหวดต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวที่จะเสีย ulti เสียอย่างเดียวคือระยะเวลาการใช้งาน ulti เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาสับก็ไม่ควรสับออกไปนาน อ่า แค่แบบว่าสับตัวแล้วกลับมาเนี่ย ulti ไม่หายนะฮะ เรียกว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็มี skill ครอบคลุมทั้ง damage ทั้งโล่ทั้งการ heal ใส่โนเอลไปเรียกว่าจะไม่ใส่จงหลีก็ได้แต่จริงๆใส่จงหลีไปมันก็ได้ลดต้านธาตุอะเนาะมันก็โอเคอยู่อะมันก็มันก็ใส่ก็ได้อะเนาะครอบคลุมขนาดนี้นี่ผม damage ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรนะผมอาจจะ burst ได้ไม่ดีเพราะว่าน้องมันต้องตีปกติไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีปั่นลูกข่างชาร์จตีบ้าง แต่ว่าถ้านับเรื่องการ burst จริงๆ ผมก็ยังคิดว่าอิโตะนั้นเอ่อ burst ได้ดีกว่าสำหรับโนเอลเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะก็คือไม่มีเลดฮอนก็ไม่เป็นไรไปใส่ไว้บายก็ได้นะผมเพราะว่าโนเอลมันโหดที่ทีมกับเซตนะฮะก็คือถ้ามีอาวุธก็โหดเข้าไปอีก แต่ว่าแค่มีตอนนี้ก็คือถ้ามีเซตฮัสกับอ่าอาจจะมีโกโร่เสริมมาอย่างเงี้ยก็เล่นได้เลยนะผมก็เก่งเหมือนกันในฉบับตัวละครสี่ดาวนะฮะอันดับที่สอง อันดับที่สองก็คงไม่พ้นอิโตะนั่นแหละ ในส่วนของอิโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอ่าเรียกว่าเล่นสนุกมาก <laughs> ใครได้จับครั้งแรก คือความรู้สึกของการจับอิโตะครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าเออตัวนี้แม่งมันมากอ่ะก็อยู่ที่จะชอบหรือไม่ชอบอีกทีแล้วกัน แต่ว่าเป็นตัวที่เล่นมันโคตรๆ การเล่นอิโตะเนี่ยก็ทำ damage ได้เฉพาะช่วงที่ตัวเองนั้นมี ultimate นะครับผมแต่ว่าจะเป็นการ burst แบบกดชาร์จตี ซึ่งการชาร์จตีของอิโตะนั้นมันมีข้อดีก็คือมันไม่เสีย stamina แต่ว่าต้องมี stack นั่นเองอ่าถ้าเกิดว่าเราชาร์จตีโดยที่ไม่มี stack เนี่ยบอกได้เลยว่าอิโตะนั้นจะเป็นตัวที่ damage drop ลงไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นอิโตะ ซี ศูนย์ เนี่ยมันจะมี combo สำหรับ ซี ศูนย์ อยู่ที่ควรจะเล่นอ่าก็คือต้องเก็บ stack ให้แบบได้พอสมควรก่อนก่อนที่จะกด ultimate อ่ะไม่งั้นคือถ้ากด ultimate ไปทั้งๆที่เราไม่มี stack เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเสียเวลาพอสมควรในการ burst นะฮะแต่ถ้าเรากดแบบว่าเราเล่นเป็นแล้วเรามี stack แล้วเรากด ulti เนี่ยอิโตะจะ burst ได้ดีพอสมควรนะฮะผมมันจะ burst ได้ประมาณ ห้าถึงหก ฮิตนะฮะแล้วก็จะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะจะเริ่มหวดหวดแล้วก็หวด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 เร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ากดอ่าเรียกว่าปลดกลุ่มดาวมาเนี่ยก็เขาเรียกว่ายิ่งยิ่งได้ความมันเพิ่ม ยิ่งเป็น ซี หก นะบอกเลย <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หวดมันและยาวนานที่สุดในเกม ข้อดีของอิโตะที่มากกว่าโนเอลเนี่ย คือจริงๆมันคือทั้งลูกแก้วธาตุทั้งเรื่องการ burst ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าความสบายในการเล่นเช่นโนเอลมี heal ใช่ไหมโนเอลมีโล่อิโตะก็จะไม่มีโนเอลสามารถสลับตัวออกไปในขณะที่ ulti ยังอยู่แล้วกลับมาใช้ได้แต่ของอิโตะคือกด ulti ไปปุ๊บถ้าสลับออกคือหายไปเลยนะฮะและข้อดีของอิโตะเนี่ยอย่างสุดท้ายคือมีอุชิครับ คือมีวัวเว้ย ซึ่งวัวเนี่ยเป็นจุดพลิกผันอพอสมควรตอนที่ผมเล่นครั้งแรก เพราะว่ามันแรงมาก คืออุชินั้นเป็นวัวที่แรงมากๆ ลูกแก้วธาตุก็ถือว่าใช้ได้พอสมควร และถ้ากดโยนอุชิไปตอนที่เราอยู่ใน state ที่มี ulti เนี่ย มันก็จะเรียกว่าคูณพลังโจมตีเข้าไป ก็คืออุชิมันแรงพลังตามพลังโจมตีใช่ไหมตอนปล่อยอุชิอ่ะ แล้วเวลากด ulti ก็คือเหมือนกันนะผมเป็นการ convert เปลี่ยนจากพลังป้องกันไปเป็นพลังโจมตีทำให้อุชินั้นเวลาโยนออกไปมันแรงมากๆทำให้การ burst ของอิโตะเนี่ยมัน เอ่อเรียกว่าห่างชั้นกับโนเอลเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ถ้าว่ากันตามตรงอิโตะมันจะเล่นยาก ตรงที่ว่าเราต้องมานั่งเก็บ stack เนี่ยแหละ ไม่งั้นมันก็ burst ได้ไม่ดีไม่ต่างจากโนเอลเลยครับ เอาจริงๆ คือถ้าเทียบกันระหว่างโนเอลตีปกติ กับอิโตะตีปกติเนี่ย ผมบอกตรงๆว่ามันก็พอๆกันดีไม่ดีโนเอลตีปกติโหดกว่าด้วยซ้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นอิโตะเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยมันต้องมีการเอ่อเรียกว่าเก็บ stack แล้วก็ต้องมีการฝึก combo ให้เอ่อเรียกว่าเลี้ยง stack ก่อนจะกด ulti ด้วย เพื่อให้มัน burst ได้ในช่วงระยะเวลาที่มันยัง ulti ยังอยู่นะ ไม่งั้นคือ damage นี่ไม่ต้องเทียบกับโนเอลหรอกยิ่งยิ่งถ้าคนเล่นอิโตะไม่เป็นแล้วเอามาแบบเอามาเทียบกับโนเอลเนี่ย ผมบอกเลยว่าอิโตะมันจะดูแบบมันจะดูด้อยไปเลยอะนะ แต่ถ้าเทียบกับการ combo แบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็อิโตะก็ยัง burst ได้ดีกว่าโนเอล แล้วก็ด้วยเขาเรียกว่าช่วง ไม่ได้เรียกว่าช่วง เรียกว่า content end game ต่างๆ ในเกมเนี้ยทั้งอีเวนต์ทั้ง Abyss เนี้ยมันเป็นการเน้นการทำเวลาซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นใครมัน burst ในช่วงสั้นๆ ได้ดีกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็จบ content ได้เร็วกว่า อิโตะก็น่าจะชนะในส่วนนั้นไปพอสมควรเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่งแน่นอนว่าไม่พ้นเขาอยู่แล้วนะครับผมคนคนนี้
帝君がその時に放った言葉は。
สำหรับเทนโดบันโช เอ้ย <laughs> สำหรับจงหลีนะครับผม เทพหินของเราที่สมกับเป็นเทพหินมานานนะฮะ สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็บางคนก็อาจจะติดการใช้โล่ปู่ไปเลยนะครับผมบางคนก็อาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างแบบผมนะฮะ โล่ของปู่ก็ณปัจจุบันก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นโล่ที่แข็งที่สุดในเกมไม่สิ โล่ที่แข็งที่สุดในเกมมันต้องเป็นไอ้โล่ไม้ <laughs> นะฮะที่แข็งที่สุดในเกมต้องเป็นโล่ไม้ของฮิริชูตัวใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จงหลีเนี่ยน่าจะเป็นโล่อันดับสองนะฮะหยอกหยอกหยอก จงหลีเรียกว่าเป็นตัว support ของธาตุหินดีกว่า เพราะว่าเป็นตัว support ทางด้านการเปิดโล่ แต่ว่าโล่นั้นมีความแข็งมากทำให้กัน skill ของบอสตัวใหญ่ๆได้สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับผมก่อนที่โล่นั้นจะแหกออกไปหรือหมดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าการที่โล่ของจงหลีแหกหรือหมดเวลาเนี่ย มันคือการที่คุณรับ damage แบบเต็มที่ หรือคุณไม่ยอมกด skill เปิดโล่อีกครั้งนั่นเอง เพราะว่าโล่ของจงหลีนั้นอยู่ ยี่สิบ วิ แต่ว่า cooldown ของการเปิดโล่มีแค่ สิบสอง วินาทีฉะนั้นนะครับผมโล่จงหลีคือ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแข็งแบบโคตรพ่อโคตรแม่นะฮะ นั่นก็แปลว่าโล่จงหลีแท้จริงแล้วจริงๆมันไม่ควรจะเอ่อเรียกว่าแตกได้ <laughs> ถ้าไม่รับ damage แบบไม่สนใจไม่หลบอะไรเลยเนี่ย ยกเว้นทำเลือด ห้าหมื่น นะครับผมค่อยว่ากันอีกทีอ่ะอันนี้ผมทำเลือดแค่ สามหมื่น เพราะว่าผมเป็นสายอ่า mix นะครับผมสำหรับสายทั้งโยนหินทั้งเปิดโล่นะครับผมขนาดผมเลือด สามหมื่น นะครับผมใส่แค่ Tenacity ที่เหลือส่วนใหญ่เป็นเอ่อเน้น damage นะครับผมมีแค่นาฬิกาเลือด ผมก็ยังสามารถรับ damage ได้พอสมควรนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ควรจะเยอะเกินไป เพราะว่าเลือดเท่านี้มันก็ยังรับไม่ไหวนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครทำเลือด สี่ห้าหมื่นเนี้ยเน้นแค่เปิดโล่อย่างเดียวขอแค่กลางกลางแขนเท่ๆเปิดโล่จบเลยนะครับผม อ่าเรียกว่าโล่เป็นแบบโล่อนันต์นะครับผมไม่ว่าจะรับอะไรส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าการโยนหินของสายเปิดโล่อย่างเดียวเนี่ยเรียกว่าเบาหวิวนะครับผมเบาแบบเบาจัดเลย ผมก็เลยเน้นไปที่การอ่าเป็นสาย mix ซะมากกว่านะครับผมในส่วนของ support น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าโล่มันดีขนาดไหน ทั้งมีลดต้านธาตุทำให้มอนมันบางลงรอบๆโล่นะครับผมทั้งความแข็งของโล่ ทั้งการรับ damage อะไรเงี้ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ในเรื่องของการ burst damage burst ulti เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เอ่อถ้าทำจริงๆเนี่ย burst ได้แรงมากเลยนะอืมอันนี้คือผมใส่เป็น Tenacity ใช่ไหมกับอ่าเลือดโบนัสหินอ่าแล้วก็ความแรงคิถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นสอง Noblesse สองหินเงี้ย บอกตรงๆนะ โยนนี่แรงกว่านี้อีก อันนี้คือผมอยากให้โล่มันแข็งด้วยเซต Tenacity ด้วยไงก็เลยเออไม่เอาอะไม่ไม่อยากให้มันโยนแรงขนาดนั้น ผมแค่อยากให้มันโล่แข็งด้วยอ่าแล้วก็โยนพอมี damage สำหรับ burst บ้างนะฮะยิ่งใครปลด ซี สอง แล้วโยนหินแล้วเปิดโล่ได้ ยิ่งเรียกได้ว่าโล่มันจะสบายกว่าเดิมมากๆนะฮะผมเรียกว่าเปลี่ยน gameplay อ่ะคือจากที่ต้องตีตีหลบหลบกลายเป็นตีอย่างเดียวไม่สนอะไรเลย <laughs> ตีอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยจะตีจะตีจนกว่าจะตายอ่ะแต่ว่ามันจะมีอ่าเรียกว่าข้อเสียสำหรับบางคนแล้วกัน เพราะว่าบอกตรงว่าบางคนน่าจะมองว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียมากขนาดนั้นก็คือ cutscene ulti หรือ iframe ตอน ulti นานนะครับผม น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่นานที่สุดในเกมดีกว่าพูดงี้ดีกว่าก็คือมันจะมีอายาโตะที่ cutscene iframe ulti เนี่ยนานชิบหายเลยนะฮะของกับของไอ้จงหลีเนี่ยแหละ จงหลีก็พอสมควรก็มาแบบว่ากดอกเก๊กท่าหล่อๆนะครับผมแล้วก็เทนโดบันโชไปนะฮะ ซึ่งก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับผมก็คือโอ้โหโคตรเท่นะครับผมกับโอ้โหนานชิบหายเลยกว่าจะเสร็จ เวลาถ้าพูดเรื่องความเท่เนี่ยมันเท่จริงเนี่ยผมไม่เชื่อลองเปิดเพลงธีมไอ้เร็กอินคอนิโตดิเออเพลงธีมจงหลีอ่ะแล้วก็ลองเอามาเล่นในเกมแล้วก็โยนหินแล้วก็เปิดเพลงธีมไปด้วยให้มันตรงจังหวะ บอกเลยแม่งเท่ชิบหาย ยิ่งเวลาจงหลีเขาพูดคำว่าเทนโดบันโชตอนจังหวะแบบเป๊ะๆนะโอ้โหแบบใจจะละลาย
天道万象。
แต่พอกลับกันเนี่ยผม <laughs> พอเอาไปลงคอนเทนต์ที่ต้องใช้เวลาแบบว่าเอ้ยจะผ่านแล้วอ่ะแบบอย่างเช่นเล่น Abyss เนี้ยต้องใช้เวลาผ่านต้องเหลือเวลาไม่น้อยกว่าเจ็ดนาทีใช่ไหมเออสมมติเออใกล้ละจะถึงเจ็ดนาทีละเผลอกด ulti จงหลีปุ๊บสองวิรอไปเลยโอ้ยเวลาจะโยนหินเสร็จว่าปูสุดท้ายเรียบร้อยหมดเวลานะฮะเวลาเกินก็สองดาวกันไปนะฮะก็มันเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแหละที่บางคนก็อย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่มองเป็นข้อเสียหรอกมองว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำก็คือเอาไว้หลบ damage เอาไว้หลบ skill แบบเท่ๆไปนะฮะส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเอ่อเคลียร์ไม่ทันมากขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งคือผมมาปลดจงหลี ซี สอง ผมต้องกด ulti เพื่อรีโล่ตัวเอง <laughs> จะได้ไม่เสียเวลาในการกางแขนอ่าประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนว่าพอปลด ซี สอง เนี่ยการโยน ulti เนี่ยมันทำให้การกอดอกแบบเท่ๆที่เสียเวลาน่ะกลายเป็นแอนิเมชันการกางโล่ไปอย่างนั้นเลยนะครับผมก็คือกดกางโล่ด้วยการกด ulti เนี่ยผมแล้วก็กด skill E แค่วางเสาก็พอไม่ต้องกางแขน อ่าก็ถือว่าเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนั่นแหละสำหรับบางคนที่ปลด ซี สอง แล้วก็บางคนที่ไม่ได้ปลด ซี สอง แต่ว่าดันกดโยน ulti ยิ่งถ้าไม่ได้ทำสาย damage แล้วไม่มี damage จากหินเนี่ยบอกเลยโคตรเสียเวลานะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับจัดอันดับธาตุหินวันนี้เนี่ยผมทีนี้เราก็เหลืออยู่ธาตุสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจบซีรีส์จัดอันดับตามธาตุของตัวละครนะครับผมซึ่งใช้เวลานานพอสมควร <laughs> กี่เดือนเนี่ยกี่เดือนกว่าจะจบซีรีส์เจ็ดธาตุเนี่ยฮะไม่ถึงเจ็ดธาตุดิหกธาตุกับอีกหนึ่งสายก็คือสายกายภาพเดี๋ยวเราเหลือของธาตุลมเนี่ยผมผมขอติดไว้ก่อนอาจจะมาตอนช่วง สองจุดแปด อ่าเดี๋ยวลองขอไปเล่นเฮโซก่อนถ้าเฮโซเก่งเนี่ยอาจจะติดอันดับในการจัดอันดับธาตุลมก็ได้นะฮะส่วนของธาตุไม้ก็คงต้องรอกันอีกยาวๆนะครับผมสำหรับการจัดอันดับตัวละครธาตุไม้เพราะว่าโอ้โหยังไม่มีสักตัวนะครับผมต้องรอช่วง สามจุดศูนย์ เนี่ยกว่าตัวแรกจะเข้านะฮะ ยังไงก็ใครดูจัดอันดับแล้วชอบเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมว่าอยากให้จัดเรื่องอะไรอีกหรือจัดแนวไหนเนี่ยผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองอ่านแล้วก็เอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะฮะส่วนมันจะมีบางอันที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก็คือพวกปลดกลุ่มดาวใช่ไหมยังไม่ลืมนะผมแค่ยังไม่ได้ทำต่อเท่านั้นเองนะฮะเอาไว้หาเวลาว่างแล้วกันขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อน อ่ะยังบ่นไม่จบนะช่วงท้ายเนี่ยขอพูดอีกอย่างหนึ่งก็แล้วก็ในช่วง สองจุดแปด เนี่ยเดี๋ยวมีตัวละคร rerun อย่างคลี่เนี่ยผมกับคาซึฮะก็เดี๋ยวรอไกด์ตัวเต็มออกแล้วกันไกด์ตัวเต็มน่าจะออกก่อนตัวละครเข้านะครับผมเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสำหรับน้องคลีเนี่ยผมแต่ส่วนของคาซึฮะเนี่ย ก็อาจจะออกก่อนแต่ว่าคาซึฮะน่าจะได้สายใหม่เพิ่มเพราะว่าอาวุธแฟชั่นนั้นดันส่งถูกส่งเข้ามาในเกมเนี่ยผมเรียกว่าเป็นสายแฟชั่นเนี่ยผมอาวุธคาซึฮะสายแฟชั่นแต่ว่าดันเป็นอาวุธของสาย damage ซะงั้นไม่ใช่สายชำนาญธาตุนะผมอาจจะทำคลิปแยกทีหลังนั่นเองนะฮะ ก็เอาไว้รอติดตามกันแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดกันด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ ฝากอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะฮะสวัสดีครับ